สวัสดีครับ ผมนุกูลจากเพจ Honda อ่างทอง โปรแรง Honda ป้ายแดง by Nukool วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับ Honda BRV ใหม่ครับ ซึ่งเป็นรถแบบอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง ที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะใช้ไปทำกิจกรรมกับคนในครอบครัว หรือไว้ใช้ขนสัมภาระ ก็ง่ายแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะครับ มาดูกันครับว่า BRV ใหม่ มีจุดเด่นและฟังก์ชันการใช้งานตรงไหนบ้าง ด้านหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ เป็นสีแบบ piano black ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างการขับขี่เวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าสำหรับเกรด อี แอล นะครับ ด้านข้างเพิ่มความสวยหรูด้วยมือเปิดประตูแบบโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว และพับเก็บแบบอัตโนมัติ ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วในเกรด อี แอล นะครับ ด้านท้ายก็ดีไซน์แบบใหม่นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เสาอากาศแบบครีบฉลาม การดีไซน์ใหม่รอบคันนะครับ ก็ทำให้รถดูแข็งแกร่งมากขึ้น สปอร์ต พรีเมียม และโดดเด่นมากขึ้น ภายในดีไซน์ใหม่เช่นกันนะครับ ตกแต่งคอนโซลด้วยสีแบบ piano black ใช้วัสดุคุณภาพดีนะครับ พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เบาะนั่งเป็นเบาะหนังแท้และวัสดุหนังสังเคราะห์สีดำ ผิวสัมผัสหนานุ่ม นั่งสบาย ดีไซน์โอบกระชับสรีระผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มีพนักเท้าแขนด้านหน้า พร้อมช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลาง เบาะนั่งแถวสองพับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ สามารถเลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้นะครับ และพนักพิงหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้สามระดับ สำหรับการปรับพับเบาะเพื่อให้ผู้โดยสารขึ้นไปนั่งตอนหลังนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายเพียงจังหวะเดียวครับ หากจำเป็นต้องขนสัมภาระนะครับ เบาะนั่งแถวสามสามารถปรับพับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ปรับได้แบบแบนราบด้วยนะครับ สามารถเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้เยอะเลยครับ มีชั้นวางของอเนกประสงค์นะครับ ทำให้เราสามารถแยกของใช้ส่วนตัวเก็บไว้ทางด้านล่าง เพิ่มความเป็นระเบียบ และยังทำให้ห้องสัมภาระท้ายนะครับ เชื่อมต่อกันแบบแบนราบ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะช่วยควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ตามการตั้งค่า และเย็นสบายตลอดการเดินทาง และมีแอร์ตอนกลางที่สามารถปรับแรงลมได้ ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเย็นสบายตลอดการเดินทางเช่นกัน ระบบสตาร์ทเป็นแบบอัจฉริยะนะครับ เพียงมีกุญแจอยู่ในรถ เหยียบเบรก และกดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ มีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที นะครับ ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว มีความคมชัดสูง สามารถแสดงข้อมูลได้หลากหลาย ควบคุมและสั่งงานได้บนปุ่มที่พวงมาลัยนะครับ เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ใช้งานง่าย รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto สัมผัสหน้าจอเพื่อสั่งงาน หรือกดปุ่มที่พวงมาลัยนะครับ หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่มือถือใกล้จะหมดนะครับ เพราะว่าในรถมีช่องจ่ายไฟสำรองในทุกแถวที่นั่ง มีกล้องแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ทำงานอัตโนมัติทุกครั้งนะครับ ที่มีการเปิดไฟเลี้ยวฝั่งทางด้านซ้าย หรือใช้วิธีการกดสวิตช์ที่กั้นไฟเลี้ยว ระบบจะแสดงภาพมุมอับสายตาฝั่งทางด้านซ้าย ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเลี้ยวซ้ายหรือเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing จะคอยแจ้งเตือนและช่วยเหลือในการขับขี่ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้มั่นใจในทุกการขับขี่ ระบบ เอ ซี ซี ช่วยควบคุมความเร็วและรักษาระยะห่างตามที่ผู้ขับขี่ตั้งค่าไว้ และแปรผันความเร็วตามรถคันหน้าให้อัตโนมัติ ไม่ต้องเหยียบเบรกหรือคันเร่งตลอดเวลา ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบ แอล แคส จะช่วยควบคุมให้รถอยู่กึ่งกลางเลนตลอดเวลา ช่วยลดอาการเมื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู จะช่วยเตือนและควบคุมเมื่อรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ ทำให้ปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น ระบบ ซี เอ็ม บี เอส จะช่วยเตือนผู้ขับขี่ให้ชะลอความเร็ว เมื่อรถยนต์อยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัย พร้อมช่วยเบรกเพื่อหลีกเลี่ยงการชนด้านหน้า หรือลดความรุนแรงที่เกิดจากอุบัติเหตุ ระบบ แอล ซี ดี เอ็น จะช่วยแจ้งเตือนทุกครั้งที่รถคันด้านหน้าเคลื่อนที่ เพื่อให้เราเคลื่อนที่ตามรถคันด้านหน้าได้อย่างรวดเร็ว ระบบ เอ เอช บี จะช่วยปรับเป็นไฟสูงให้อัตโนมัติทุกครั้ง เมื่อมีการขับรถเข้าไปในพื้นที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอ และจะปรับเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัติ เมื่อมีการขับรถตามรถคันด้านหน้า หรือมีรถสวนทางมา ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ไม่ต้องคอยปรับเป็นไฟสูงไฟต่ำ ระบบจะทำงานให้อัตโนมัติ สมรรถนะเครื่องยนต์สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า ออกตัวแรง รวดเร็วทันใจ ทำงานร่วมกับชุดเกียร์ ซี วี ที ให้การขับขี่ที่นุ่มนวล รวมถึงช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง มีระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ปรับระดับได้ เจ็ด สปีด ใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ตอบสนองการขับขี่แบบสปอร์ต ไฟเตือนเบาะนั่งด้านหลัง จะแจ้งเตือนหลังจากดับเครื่องยนต์ ช่วยให้ไม่ลืมของที่วางไว้เบาะด้านหลัง ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจรีโมท พร้อมเปิดระบบปรับอากาศ ช่วยเตรียมความพร้อมของเครื่องยนต์ และช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายก่อนการเดินทาง ระบบล็อกรถเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย และป้องกันการลืมล็อกรถ Honda BRV ใหม่ รูปลักษณ์แข็งแกร่ง พรีเมียม อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน อเนกประสงค์ลงตัวในทุกการใช้งาน เทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะเครื่องยนต์สูงที่สุดกว่ารถในระดับเดียวกัน สนใจเยี่ยมชมรถยนต์ หรือสนใจทดลองขับ Honda BRV ใหม่ สามารถโทรสอบถามข้อมูล หรือโทรนัดหมายเพื่อจองคิวทดลองขับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง ต่อ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ